สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่มุมนั่งเม้าท์ ทุกมุมมีเรื่องทุกเรื่องมีเมาท์ วันนี้ผมหยิบประเด็นใหญ่มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆที่สุด เกี่ยวกับคำแถลงล่าสุดของสมเด็จฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้ออกมาเคลียร์ทุกข้อสงสัย เรื่องความตึงเครียดชายแดน และความโปร่งใสในการทำงานของรัฐบาล เมื่อช่วงบ่ายวันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้เองครับ ประเด็นแรกที่ฮุนมาเนตย้ำชัดคือ รัฐบาลไม่ได้เงียบ และสิ่งที่เกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดน จะสื่อสารผ่านช่องทางทางการเท่านั้น ไม่ใช่ปล่อยข้อมูลผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว หรือโพสต์ลอยในโซเชียลมีเดีย แล้วให้สังคมตีความกันเอง นี่คือการตอกย้ำว่าการจัดการปัญหาชายแดนต้องใช้กระบวนการรัฐ ไม่ใช่สนามดราม่าออนไลน์ครับ ฮุนมาเนตยังกล่าวต่อว่า หลายคนกังวลเรื่องหยุดยิงกับการถอนกำลังของแนวหน้าใช่ไหมครับ ฮุนมาเนตปฏิเสธชัดเจนว่า ข้อตกลงหยุดยิงไม่ได้บังคับให้กองกำลังของกัมพูชาถอยจากแนวหน้า และไม่มีเรื่องแลกพื้นที่ตามที่ลือกันในโลกออนไลน์ สรุปคือแนวทางของรัฐบาลยังคงยืนบนหลักอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ไม่ใช่ยอมตามกระแสข่าวลือครับ ฮุนมาเนตยังแถลงต่อว่าทำไมต้องออกมาพูดตอนนี้ ก็เพราะช่วงนี้กระแสข่าวปลอม ข่าวไม่ครบถ้วนในโซเชียลมีเดียแรงมาก ทั้งฝ่ายข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาเอง ก็ขอให้ประชาชนใช้โซเชียลอย่างรับผิดชอบ เช็คที่มา แล้วรอฟังจากประกาศทางการก่อนแชร์ เพื่อไม่ให้สถานการณ์ชายแดนบานปลายจากความเข้าใจผิด จากคำแถลงการดังกล่าวของฮุนมาเนตก็ได้ให้ชาวเขมรได้ออกมาวิจารณ์ต่างๆกันไป เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเขมรว่าได้พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรก มีคนบอกว่า ประชาชนกำลังรอดูว่าคำชี้แจงครั้งนี้จริง หรือเป็นแค่ข้อแก้ตัว ความคิดเห็นต่อมาตั้งคำถามตรงๆว่า ทำไมสยามถึงขึงลวดหนาม ล้อมแล้วรื้อบ้านชาวบ้าน แล้วที่ปราสาทจะโดนอีกไหม รัฐบาลจะให้อดทนเงียบถึงเมื่อไหร่ เพราะที่ดินเป็นของประชาชน อีกเสียงหนึ่งฟังโทนแล้วสรุปสั้นๆว่า แก้ตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับผิด สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมามีคนย้อนถาม ถ้าเราไม่ได้แลกเปลี่ยน แล้วทำไมเขาถึงขึงลวดหนามได้ เสียงถัดไปประชดแรงว่า คนย่อมรู้ว่าคนทำอะไร มีแต่สัตว์เท่านั้นที่ไม่รู้ อีกความคิดเห็นว่า ภาษาพูดแบบนี้น่าอับอายมาก และมีคนจี้ชื่อผู้นำโดยตรง เพิ่งตื่นมาแต่งคำแถลง โกหกไม่เนียนเลย จากนั้นมีคนถามหาคนหาย ทหาร สิบแปด นายอยู่ไหน เงียบกริบ เอากลับมาที อีกเสียงถามว่าทำไมไทยถึงมาขึงลวดหนามได้ง่ายๆ และยังมีคำถามแรงๆถึงผู้นำ กล้าตั้งเงื่อนไขกับประชาชนหรือท่าน ตามมาด้วยข้อคิดสั้นๆว่า กระดาษห่อไฟไม่ได้ ปิดความจริงไม่มิดหรอก อีกคนชี้ว่าไม่พูดถึงการที่ไทยขึงลวดหนาม ไล่ชาวบ้านบ้างหรือ ประชาชนต้องปกป้องที่ดินเอง ส่วนรัฐบาลมีแค่อดทนเงียบ เหนื่อย และมีเสียงประชดแรงต่อความจริงใจของผู้นำ อีกเสียงโฟกัสที่พื้นที่จริง ลวดหนามเต็มปราสาทเต็มหมู่บ้าน เมื่อไหร่จะให้สยามถอน ตามมาด้วยคำถามซ้ำๆ แล้วทำไมปล่อยให้ไทยล้อมที่ดินบ้านประชาชนได้ หนึ่งความคิดเห็นข้างข่าวว่า ถ้าไม่ได้ถอย แล้วเขาเข้ามาขึงบนดินแดนกัมพูชาได้ยังไง อีกเสียงเตือนใจ ศัตรูละเมิดดินแดน ไม่มีวันแลกให้ มีแต่จะเอาเพิ่ม ถ้าเรายังเงียบก็ยิ่งเอาง่าย มีคนบอกสั้นๆว่า แก้ตัวมากไปแล้ว ต่อมาประชาชนพูดชัด เราไม่ต้องการข้อแก้ตัว ต้องการการแก้ปัญหา อย่าหลอกประชาชนตัวเอง อีกเสียงเสริม โกหกสวยหรู และยังมีคนว่า พูดเหมือนไม่มีสาระเลย มีเสียงโกรธเรื่องปิดบังหักหลังชาติ น้ำดินเกาะแทบไม่เหลือ อีกความคิดเห็นพุ่งไปยังอดีตผู้นำ ฮุนเซนสั่งให้ทหารถอย เปิดทางให้ไทยเข้ามา และมีคนประชดสั้นๆว่า ก็ยังเป็นแค่คำชี้แจง มีคนตีความว่าเลขกลขายที่ดิน อีกเสียงว่า ยุคนี้ปิดบังยากแต่รู้ก็ทำอะไรไม่ได้ ตามมาด้วยคำถามยาก ไม่ให้ถอย แต่ก็ไม่ให้ยิง จะให้เขายิงเราตายคาที่หรือ ความคิดเห็นประชดนายกโผล่มาเป็นระยะ และเสียงจากพื้นที่จริง หมู่บ้านเจียกชัยจะให้อยู่เต็นท์ถึงเมื่อไหร่ พร้อมข้อกล่าวหาแรงว่า หลอกประชาชนกัมพูชา ความคิดเห็นไม่คมแต่ก็แทงใจ เหมือนเดิม หลอกชาวเขมรที่หลอกง่ายหรือ อีกเสียงสะท้อนว่า ประชาชนเจ็บปวดมาก และมีคนบอก คอยดูว่าจะมีอะไรอีก ทว่าก็มีเสียงสนับสนุนรัฐบาล ขอบคุณผู้นำ รักสุดหัวใจ หยุดคิดว่าประชาชนกินหญ้าเสียที สมัยนี้ปิดปาก ปิดหู ปิดตายาก ทุกคนเห็นความจริง อีกเสียงอ้างว่า ทหารแนวหน้าเล่าว่า มีคำสั่งให้ถอย ระหว่างสู้รบที่ภูเขาทรอป แต่ก็มีคนบอก ฉันเชื่อรัฐบาล ในยามเผชิญศัตรูต้องเชื่อรัฐ แล้วคำถามเดิมก็กลับมา ถ้าไม่ได้แลก เหตุใดปล่อยให้สยามขึงลวดหนามยึดที่ดินได้ง่าย มีคนฝากความหวังว่า ขอให้ทำได้ตามที่พูดไว้ และถามถึงเส้นแดง ขึงถึงหมู่บ้านแล้วข้ามเส้นหรือยัง อีกเสียงให้กำลังใจผู้นำรุ่นใหม่ ผู้นำหนุ่มมีการศึกษา มองไกลกว่ารุ่นก่อน มีคนเตือนแรงว่า เอฟ สิบหก ระเบิด โดรน ถ้าไม่ถอยก็มีแต่ตาย อีกเสียงประชดอีกฝั่งว่า ของที่ไทยล้อมด้วยลวดหนามแล้ว ไม่มีทางได้คืน ตามด้วยบทสะท้อนอดีต สี่สิบ ปีก่อนเสียทางตะวันออกไปมาก แล้วทางตะวันตกคิดยังไง บางคนประชดด้วยเพลงว่า นอกจากคุยโวก็ไม่มีอะไรวิเศษ อีกคนเล่าว่า ลูกทหารบอกทำตามผู้นำเขาเข้ามาเราก็ถอย และบอกว่าเงียบจนเริ่มกลัวแล้ว อีกเสียงสรุปว่าคำพูดก็แค่คำพูด ต้องดูการกระทำพร้อมคำถามซ้ำว่าทำไมปล่อยให้ตัดรั้วลวดหนามยึดที่ดินได้ อีกคนเสริม ข้อมูลประชาชนปิดไม่มิดหรอก ความคิดเห็นย้ำว่ายังไม่เข้าใจ ช้างตายปิดไม่มิด สงสารชาวบ้านถูกยึดบ้านที่ดิน และมีคนสารภาพความจริงอันเจ็บปวดว่า ฉันเห็นสงครามจริงๆแล้ว ประเทศเราจน ไทยดูถูกเรา มีคนทวงว่า มีตาดูบ้างไหม อีกคนว่า เงียบไม่ใช่ทางออก พร้อมบทสรุปคมๆว่า คนแพ้อยากสู้ คนชนะอยากหยุด แล้วมันจะจบอย่างไร เสียงหนึ่งว่าคำชี้แจงถูกก็จริง แต่ไม่มีผลลัพธ์ เหมือนเรือทอดสมอกลางทะเล อีกเสียงถามว่า แล้วบ้านประชาชนที่ถูกลวดหนามล้อมไปถึงไหนแล้ว และมีคนบอก ฉันจับตาผู้นำอยู่ มีเสียงเล่าว่า ประวัติศาสตร์กัมพูชาสูญเสียดินแดนให้กับเวียดนามและสยามมาก อีกคนฝากถึงทหารแนวหน้า ช่วยดูเรื่องกิน รักษาพยาบาลตอนบาดเจ็บและพลีชีพ อีกเสียงสะท้อนว่า หน้านี้หนีไม่พ้นจีน เวียดนาม สยาม ยุ่งเหยิงไปหมด และมีมุมเข้าใจผู้นำ ต้องเป็นผู้นำเองถึงจะรู้แรงกดดัน คนธรรมดาเห็นแค่มุมเดียว เสียงยาวๆโจมตีการบริหาร พูดถึงงบประมาณ อาวุธ และการปล่อยปละจนเกิดสงคราม
ครับ นี่เป็นเพียงเสียงบางส่วนของชาวเขมร ที่ได้แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา ซึ่งมีทั้งความรู้สึกเจ็บปวด สงสัย โกรธ กลัว และสิ้นหวังปะปนกันไป ถ้าชอบคอนเทนต์แนวสรุปเสียงประชาชนแบบนี้ กดติดตามมุมนั่งเม้าท์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ